ทำไมมื้อสำคัญ สอง มื้อนี้ถึงจำเป็นต้องมีเพื่อการปั้นหุ่นนะครับสองมื้อที่ผมอยากจะมาบอกเหมือนเดิมเลยครับนั่นก็คือจะเป็นมื้อก่อนออกกำลังและมื้อหลังออกกำลังนะเพราะอย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วเราสมควรที่จะกินมื้อก่อนออกกำลังเป็นอย่างยิ่งด้วยสองเหตุผลง่ายๆเลยนะก็คือเรากินเพื่อที่เราจะได้มีแรงถ้าเกิดว่าบางคนไม่กินผมบอกเลยครับคุณจะเอาแรงในการยกเวทมาจากไหนเผลอๆแบบท่านต้องมี cardio อย่างต่อเนื่องอีกโอ้โหผมบอกเลยครับหมดแรงตายและที่สำคัญก็คือการที่เราไม่เติมพลังงานให้ก่อนที่เราจะใช้พลังงานหนักๆมันไม่ดีกับร่างกายเลยนะครับโอเคไหมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเหตุผลที่สองก็คือเรากินเพื่อที่แบบว่าอ่ะเรากินแบบเอาพลังงานไปใช้พอดีแล้วหลังจากออกกำลังกายเสร็จเราจะได้ไม่หิวไม่โหยจนเกินไปเพราะว่าบางคนนะแบบท้องว่างแล้วไปออกกำลังกายพอใช้กำลังหนักๆหน่วงๆเหนื่อยๆโอ้ my god มื้อหลังออกกำลังกายนี่คือกินบลึมหึมมากซึ่งมันไม่โอเคโอเคไหมครับอย่างที่บอกว่าลองมีมื้อสำคัญตรงนี้เอาไปใช้นะครับส่วนมื้อหลังออกกำลังกายเราก็จำเป็นต้องรีบกินนะครับออกกำลังกายเสร็จปั๊บสามารถทานได้เลยนะเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องการสารอาหารดีๆนี่แหละเพื่อไปหล่อเลี้ยงไปซ่อมแซมไปเสริมสร้างและดูแลกล้ามเนื้อและระบบเผาผลาญต่างๆเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะแบบถ้าเกิดว่าเน้นโปรตีนด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยสำหรับมื้อหลังออกกำลังกายและที่สำคัญก็คือเราจำเป็นที่จะต้องกินในช่วงเวลาทองคำนะอย่างเช่นมื้อก่อนออกกำลังกายเนี่ยก็คือกินก่อนออกกำลังกายสักประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็พอคือกินให้เขาย่อยก่อนนะ <laughs> แล้วเขาถึงจะเอาไปใช้ได้ไม่ใช่กินเสร็จปั๊บไปออกกำลังกายเลยนี่จุกตายนะครับส่วนมื้อหลังออกกำลังกายเพิ่งพูดไปนะครับกินอ่าถ้าออกกำลังเสร็จปั๊บก็คือสามารถทานได้เลยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับสองมื้อสำคัญนี้นะครับ